ถ้าชีวิตคุณกำลังลำบากเรื่องเงิน รายได้ไม่พอ รายจ่ายมาก หาทางไม่เจอ โอกาสดีห่างไกล เงินไม่เคยเหลืออยู่กับตัว อย่าเพิ่งท้อ ขอให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ นี่คือคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สวดต่อๆกันมา ว่ากันว่า ผู้ใดที่เปิดใจและฟังด้วยความศรัทธา เงินจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ทรัพย์จะเริ่มวิ่งเข้ามาหาทุกทาง โชคลาภจะเริ่มวิ่งเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว ขอให้คุณหลับตา ตั้งจิต ไม่ต้องสวด ไม่ต้องจำ แค่ฟังด้วยใจนิ่ง ๆ ฟังด้วยศรัทธา แล้วอธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม ขอให้เทวดาประจำตัวเปิดทาง ขอให้พลังแห่งเสียงนี้ ดึงดูดทรัพย์เข้าหา ฟังวันนี้ โชคดีวันนี้ ฟังทุกวัน เงินจะเข้าไม่หยุด เงินจะเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วคุณจะรู้ว่าพลังแห่งเสียงศรัทธามหัศจรรย์แค่ไหน ฟังทุกวันก่อนนอน หรือหลังตื่นนอน ตั้งใจฟังด้วยจิตที่นิ่ง ไม่ต้องสวด ไม่ต้องท่อง เงินจะเริ่มเข้ามา เงินจะเริ่มเหลือ โชคลาภจะเริ่มปรากฏ ฟังซ้ำทุกวันเจ็ดวันติด ชีวิตเริ่มเปลี่ยนจริง เสียงศรัทธาพลังดึงดูดทรัพย์ ฟังแล้วอย่าลืมแชร์ต่อ เอาบุญและคอมเมนต์สาธุ เพื่อเป็นการส่งบุญ เสริมบุญต่อโชค นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตัง อธิฐามิ ธัมมังนำโชคนำทรัพย์ สังฆังคุ้มครอง พุทธมหาเศรษฐี ทะนังโชกัง ลาภังวสันตุเม อิติปิโสพุทธมหาเศรษฐี อิติปิโสทะนังมหาลาภา โอมหาลาภาปาลามี รวยทันใจ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา ณชาลีติ ปิยังมะมะ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มหาลาโภ มหาโชคา มหาดานัง โภคะ ภัพพยะ ปวัตติ โอมมะอะอุ พลังแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ เงินไหลมาไม่หยุด มั่งมีสีสุขทุกวัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอผลบุญใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากความขัดสน มีทรัพย์ไหลมาไม่ขาด เงินเข้าไม่หยุด โชคดีทุกทาง มีทางรอด มีช่องทางมั่งคั่ง ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ข้าพเจ้า ครอบครัว และผู้ฟังบทนี้ด้วยเทอญ
พุทธังชีวิตังอธิฐามิ ธัมมังนำโชคนำทรัพย์ สังฆังคุ้มครอง พุทธมหาเศรษฐี ทานัง โชกัง ลาพังวสันตุเม อิติปิโส พุทธมหาเศรษฐี อิติปิโส ทานัง มหาลาภา โอม มหาลาภา ปาลามี รวยทันใจ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา นะชาลีติ ปิยังมะมะ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มหาลาโภ มหาโชคา มหาทานัง โภคะพัพพยะปวัตติ โอมมะอะอุ พลังแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ เงินไหลมาไม่หยุด มั่งมีสีสุขทุกวัน ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากความขัดสน มีทรัพย์ไหลมาไม่ขาด เงินเข้าไม่หยุด โชคดีทุกทาง มีทางรอด มีช่องทางมั่งคั่ง ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ข้าพเจ้า ครอบครัว และผู้ฟังบทนี้ด้วยเทอญ พุทธังชีวิตตังอธิฐามิ ธัมมังนำโชคนำทรัพย์ สังฆังคุ้มครอง พุทธมหาเศรษฐี ทานัง โชกัง ลาพังวสันตุเม อิติปิโส พุทธมหาเศรษฐี อิติปิโส ทานัง มหาลาภา โอม มหาลาภา ปาลามี รวยทันใจ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา นะชาลีติ ปิยังมะมะ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มหาลาโภ มหาโชคา มหาทานัง โภคะพัพพยะปวัตติ โอมมะอะอุ พลังแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ เงินไหลมาไม่หยุด มั่งมีสีสุขทุกวัน ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากความขัดสน มีทรัพย์ไหลมาไม่ขาด เงินเข้าไม่หยุด โชคดีทุกทาง มีทางรอด มีช่องทางมั่งคั่ง ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ข้าพเจ้า ครอบครัว และผู้ฟังบทนี้ด้วยเทอญ พุทธังชีวิตตังอธิฐามิ ธัมมังนำโชคนำทรัพย์ สังฆังคุ้มครอง พุทธมหาเศรษฐี ทานัง โชกัง ลาภังวสันตุเม อิติปิโส พุทธมหาเศรษฐี อิติปิโส ทานัง มหาลาภา โอมมหาลาภา ปาลามี รวยทันใจ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา นะชาลีติ ปิยังมะมะ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มหาลาโภ มหาโชคา มหาทานัง โภคะพัพพยะปวัตติ โอมมะอะอุ พลังแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ เงินไหลมาไม่หยุด มั่งมีสีสุขทุกวัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากความขัดสน มีทรัพย์ไหลมาไม่ขาด เงินเข้าไม่หยุด โชคดีทุกทาง มีทางรอด มีช่องทางมั่งคั่ง ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ข้าพเจ้า ครอบครัว และผู้ฟังบทนี้ด้วยเทอญ พุทธังชีวิตตังอธิฐามิ ธัมมังนำโชคนำทรัพย์ สังฆังคุ้มครอง พุทธมหาเศรษฐี ทานัง โชกัง ลาภังวสันตุเม อิติปิโส พุทธมหาเศรษฐี อิติปิโส ทานัง มหาลาภา โอมมหาลาภา ปาลามี รวยทันใจ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา นะชาลีติ ปิยังมะมะ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มหาลาโภ มหาโชคา มหาทานัง โภคะพัพพยะปวัตติ โอมมะอะอุ พลังแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ เงินไหลมาไม่หยุด มั่งมีสีสุขทุกวัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากความขัดสน มีทรัพย์ไหลมาไม่ขาด เงินเข้าไม่หยุด โชคดีทุกทาง มีทางรอด มีช่องทางมั่งคั่ง ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ข้าพเจ้า ครอบครัว และผู้ฟังบทนี้ด้วยเทอญ พุทธังชีวิตตังอธิฐามิ ธัมมังนำโชคนำทรัพย์ สังฆังคุ้มครอง พุทธมหาเศรษฐี ทนัง โชกัง ลาภังวสันตุเม อิติปิโส พุทธมหาเศรษฐี อิติปิโส ทนัง มหาลาภา โอม มหาลาภา ปาลามี รวยทันใจ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา นะชาลีติ ปิยังมะมะ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มหาลาโภ มหาโชคา มหาทานัง โภคะพัพพยะปวัตติ โอมมะอะอุ พลังแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ เงินไหลมาไม่หยุด มั่งมีสีสุขทุกวัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากความขัดสน มีทรัพย์ไหลมาไม่ขาด เงินเข้าไม่หยุด โชคดีทุกทาง มีทางรอด มีช่องทางมั่งคั่ง ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ข้าพเจ้า ครอบครัว และผู้ฟังบทนี้ด้วยเทอญ พุทธังชีวิตตังอธิฐามิ ธัมมังนำโชคนำทรัพย์ สังฆังคุ้มครอง พุทธมหาเศรษฐี ทนัง โชกัง ลาภังวสันตุเม อิติปิโส พุทธมหาเศรษฐี อิติปิโส ทนัง มหาลาภา โอม มหาลาภา ปาลามี รวยทันใจ เงินไหลมา ทรัพย์ไหลมา โชคไหลมา นะชาลีติ ปิยังมะมะ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ มหาลาโภ มหาโชคา มหาทานัง โภคะพัพพยะปวัตติ โอมมะอะอุ พลังแห่งบุญ พลังแห่งโชคลาภ เงินไหลมาไม่หยุด มั่งมีสีสุขทุกวัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากความขัดสน มีทรัพย์ไหลมาไม่ขาด เงินเข้าไม่หยุด โชคดีทุกทาง มีทางรอด มีช่องทางมั่งคั่ง ขอให้บุญนี้คุ้มครอง ข้าพเจ้า ครอบครัว และผู้ฟังบทนี้ด้วยเทอญ